นะคะ อันนี้ที่ไหนนะพ่ออำเภออะไรนะ
เอ่อ ลำปาง
อำเภอลำปางนะคะ แวะไหว้ ศาลเจ้าพ่อประตูผานะคะเนี่ย เห็นเขาจอดกันเยอะนะยายดาก็เลยลองแวะดูนะคะ ไปกันเลยค่ะ ที่นี่เขาจะขาย สมุนไพรกันนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ
สามโลห้าสามถุงห้าสิบจ้ะ
สามถุงห้าสิบนะคะ
จ้ะเต็งเท่งก็มีจ้ะ
มีกระเทียมโทนด้วยค่ะ
เต็งเท่ง เอาไปกินเอาไปมุก
<laughs> รู้จักไหมลูก
ล้ำนะ
เนี่ย ผึ้งใช่ไหม
อ่าอร่อยนะ
เนี่ยเป็นผึ้งนะคะ
เออ
มีทุกอย่างเลยค่ะที่นี่
เอาไปนึ่งก็ได้นะ เอาไปใส่เกียร์ป่นด้วยน้อยๆแล้วก็ใส่ หม้อนึ่งนึ่งแล้วก็กินได้แหละ
<laughs>
กินหวานหวานอร่อย
หวานหวานไหมคะ บอกหวานหวานนะคะ
จ้า ส้มปล่อยก็มีสามารถยี่สิบจ้ะ
ขายทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวเนาะ มาแวะกัน น้ำผึ้งก็มี สมุนไพรสามห่อร้อย
ดูก่อนได้จ้าเอาดูก่อนได้
มีมะตูมด้วย
เรียกกดโลนี่ก็มีเจ้า
เจ้า ไปเดินชมก่อนค่ะ
ความ
สมุนไพรนะยายเนาะ สมุนไพรพวกดีปีพวก มีหลายอย่างเลย
อันนี้อะไรอ่ะแม่
อันนี้น่าจะเป็น เหล้าดองอันนี้
นี่นะ
ไม่อันนั้นหัวอะไรไม่รู้ หัวอะไร ไม่รู้เหมือนกันต้องถามป้ามีหลายอย่างเลย ยาแผนโบราณเขา
เอาอย่างจ้าดูก่อนได้เจ้า
ชักมดลูกนะ หัวละสี่โลละสี่สิบบาท กระชายดำ อันนี้อะไรเขาเรียกอะไร
น้ำ
น้ำชาเหรอ
น้ำชาน้ำ
อ๋อทำไมพ่อลืมใส่งี้
เดี๋ยวดูเขานั่งจิบ รอกาแฟนะคะ
ใส่
อะไรวะ
ใส่อะไรลูก
นี่เขาวางให้ดูเฉย
อ๋ออันนี้เป็นกาแฟนะคะ กาแฟดอยแม่สาน
น้ำส้มน้ำชา
เป็นกาแฟสดนะคะรอ รอแม่ค้าทำนะคะ พอเอาให้เขาแก้วดิ
จะเอาแบบไหน
เอาเย็นมีเย็นไหมคะแม่ค้า
ค่ะ เอาเครื่องกลางอ่อนนะ
เอาเข้มค่ะเอาเข้มค่ะที่มันไม่หลับอ่ะ
กันเลยเนาะ
ค่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ ที่ชอบกิน
น้ำ
น้ำเปล่าอ่ะ
นะคะ
น้ำชา
น้ำชาน้ำชาเดี๋ยวให้จิบ
ขอดูหน่อยนะคะ <laughs>
แอบดู
แอบดูแอบดูค่ะ
อันนี้
แอบดูแม่ค้าทำนะคะ
มีใส่นมไหม
อันนี้เหรอ น้องจะเอาใส่นมใช่ไหมได้ มันต้องอ่ามีครับ เป็นร้อน
แม่เอาให้หนูอันนึงดิ
เครื่องกาแฟ ขายสมุนไพร มีมะนูนด้วย อันนี้ฟักทองนะคะ น้ำแก้วเนาะ จะเป็นต้นไม้นะคะ มีไก่ป่าด้วยค่ะเพื่อนๆบริเวณนี้นะคะ สวยค่ะร่มรื่นนะคะ
ว่าคนนี้อย่างนั้นชอบ เมื่อคืนทายังพัดจะโปรด
มีถ้ำด้วยนะคะ บริเวณเขาก็จะเงียบสงบดีนะคะ ลานกว้าง
โอ้ต้นได้ยากดูนั่นต้นไม้มันแตก มันเป็นต้นเดียวกันนั่นน่ะใช่ไหม
โขดหินนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ นะคะเอากระสี
เพราะย่านีบอกว่าอยู่บนดอย
พายางไปชมถ้ำเนาะพี่น้องเนาะไปชมถ้ำด้วยกันนะคะ ไปเร็วๆเดินเลย
สวัสดีคร
อ่าสวัสัดีครับ
บ แม่หนูบอกก่อนแถวนี้สัตว์อยู่บนดอยตรงนู้นครับย่านีบอกมา
อ๋อค่ะ ไป ไปชมถ้ำกันนะคะ
ขายปื้มมาหาเสือ
ชมธรรมชาติ
สวัสดีเพื่อน
ปลื้มซีฟู้ด อืมก็ทำ
กำลังเดินนะคะ มีเครือเขาหลงด้วยนะคะ
คืออะไร
เนี่ยเครือนะย่าเนาะ เครือเขาหลงนะคะเนี่ย ร่มรื่นมากเลยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นทางเดินลงไปอย่างนี้มันก็มีแค่นี้ค่ะ
ดอยกอดเดียว
แต่บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ดูดู อ๋อ มีพระไงแม่ เงียบสงบมันเย็นนะคะทุกคน สวยนะคะทุกคน แวะมาเที่ยวได้นะคะเนี่ย ผ่านเส้นลำปางเนาะ ในถ้ำนะคะเนี่ย เนี่ยเราก็ไม่กล้าไปลึกเนาะ มันก็มีประมาณนี้ค่ะ
ก็มีคนเที่ยวกันนะคนพร้อมหมองเนาะ
เนี่ยก็จะมีแค่นี้แม่ ก็จะมีพระนะคะ มาไหว้พระกันค่ะ บรรยากาศรอบด้านนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ รอบๆในถ้ำนะคะ บู๊ อย่าบอกเดินไม่ไหวนะคะ จ้ะ ไหว้เสร็จแล้วนะคะ
อยากได้ไม่ใช่เหรอ
บริเวณลานนะคะนี่ค่ะ
มีไก่ด้วยไก่ที่ว่าน่ะไก่แจ้
ต้นไม้ใหญ่มากนะคะ
เห็นไหมญาติ
ไหนทำไม
เฮ้ย มันมันขึ้นไปเนี่ยคิดว่ารูปปั้นมันขยับมันแบบตัวจริง
ครับ
ไก่ใช่สัตว์ ไก่ป่าใช่สัตว์ป่าปะ
อืม
ไก่แจ้
มันคือไก่ป่า
ไก่แจ้